กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับนี่ก็เป็นซีรีส์ อี พี ที่สามนะครับผมที่จะมาเป็นไกด์ผู้เล่นมือใหม่แล้วกันนะฮะซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะมาเจาะลึกนะครับผมเรื่องระบบตัวละครกันบ้างละกันนะครับผมซึ่งในกลุ่มนะครับผมมีคำถามเยอะมากๆนะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ยใส่อาวุธอะไรใส่ศิลาอะไรและไอ้ระบบตรงนี้มันคืออะไรตรงนี้มันอ่านว่าอะไรอะไรยังไงทุกอย่างผมมาจะมาตอบให้หมดเลยละกันนะครับผมแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งละกันเพื่อไปอธิบายระบบนั้นแบบให้เข้าใจจริงๆนะครับผมแต่วันนี้เอาคร่าวๆไปก่อนละกันนะครับผมทุกๆระบบนะครับผมของตัวละครเนาะเริ่มที่อย่างแรกเลยละกันครับผมดูสายแต่ละตัวยังไงนะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ยมันอยู่สายอะไรนะครับผมก็ง่ายมากๆเลยเริ่มจากตัวละครเกียวเมนะครับผมเกียวเมเป็นตัวแทงนะครับผมเพื่อนๆกดเข้ามาดูนะครับมันจะมีบอกตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้ฝั่งนี้นะครับผมคือคำว่าสายแทงนะครับผมนี่เลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้ผมเป็นตัวแทงก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะครับอ่าแล้วดูเคียวจูโร่ครับผมเดี๋ยวผมหาเคียวจูโร่ให้ละกันนะครับจะได้ไม่ยากนะฮะนี่เห็นไหมเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับผมนี่เห็นไหมถ้าแปลใน Google นะครับผมมันอาจจะดูไม่รู้เรื่องนะครับผมแต่นี่คือผมบอกไว้ก่อนเลยละกันนะครับผมว่าแบบนี้คือสายแทงนะครับผมทุกตัวจะเหมือนกันหมดเลยนะครับถ้าเป็นตัวแทงมันจะขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆมาดูตรงนี้ได้นะครับถ้าตัวแทงจะเป็นภาษาแบบนี้ถ้าเป็นตัว damage นะครับผมมันจะเป็นแบบนี้ครับผมนี่เลยจำไว้นะครับผมว่าตัว damage จะเป็นแบบนี้นะครับนี่โอเคนะครับซึ่งเกมนี้มีทั้งหมดสามสายผมมี damage มี tank แล้วก็ support ครับซึ่ง support ดูยังไงนะครับผมก็จะดูแบบนี้เลยครับผมนี่นะฮะตรงนี้จะเป็น support นะครับผมเพื่อนๆก็จำไว้ละกันนะครับผมอักษรแค่สองตัวนะทุกคนนะไม่เข้าใจไม่ยากนะครับผมนี่เลยนะครับเห็นไหม support ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมอยากรู้ว่าตัวไหนคือตัว support อยากรู้ตัวไหนตัวแทงนะครับผมก็ดูง่ายๆประมาณนี้ละกันนะครับผมโอเคเนาะอย่างต่อไปนะครับผมเรามาเจาะลึกเรื่องระบบกันบ้างละกันนะครับว่าไอ้ตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้นะครับผมจะเป็น status หลักของเรานะครับผมก็จะประกอบไปด้วยพลังโจมตี เอช พี นะครับผมคือเลือดเรานั่นแหละ พลังป้องกันครับผมแล้วก็ความเร็วนะครับโอเคนะครับเกมนี้มีจัดความเร็วด้วยนะครับผมแนะนำว่าต้องจัดความเร็วให้ตรงตามที่เราต้องการละกันนะครับผมเพราะว่าความเร็วก็มีผลมากๆเกมนี้นะฮะโอเคอย่างต่อไปผมฟังก์ชันที่สองเลยอุปกรณ์ครับอุปกรณ์ถามว่าเล่นยังไงใส่ยังไงนะครับเกมนี้ผมบอกไว้เลยนะครับไม่ซับซ้อนเลยครับผมเกมนี้คืออุปกรณ์นะครับมันจะมีให้อยู่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องแบบว่าเซตนี้เซตนู้นเซตนั้นนะครับไม่มีนะครับผมคือทุกอย่างคือเหมือนกันหมดเลยครับทุกเซตนะครับผมคืออันเดียวกันหมดเลยแต่แค่เราจะดูยังไงว่าใส่เหมาะกับตัวไหนดูที่ตรงนี้ครับผมถ้าตรงนี้ครับผมมันจะเป็นพายุเห็นไหมทุกคนมันจะเป็นธาตุลมนะครับแต่ถ้าตรงนี้ครับผมมันจะเป็นวารีนะครับผมแตกต่างยังไงถ้าเราใส่ให้ตรงสายตัวละครนะครับผมอย่างเช่นซาเนมิของเรานะครับผมอยู่สายลมใช่ไหมอ่ะแล้วเราใส่อุปกรณ์ที่เป็นสายลมนะครับมันจะบวก status เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับตัวของเรานะครับอืม แต่ถ้าเรานะครับผมใส่ให้เป็นวารีนะครับผมผลลัพธ์ตรงนี้ก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เข้าใจไม่ยากนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับเรื่องอุปกรณ์นะครับเกมนี้ใส่ไปเลยครับผมไม่มีแบบว่าเซตนู้นเซตนี้ครับมันมีแค่เซตเดียวเท่านั้นครับผมและแต่ละเซตเนี่ยถ้าเราใส่ครบสีแดงครบสี่ชิ้นใช่ไหมนี่ครับจะ stack เพิ่มเติมด้วยตรงนี้ครับเมื่อใส่ครบสองชิ้นนะครับผมเพิ่มพลังชีวิตเมื่อใส่ครบสี่ สามชิ้นนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีเมื่อใส่ครบสี่ชิ้นเพิ่มพลังชีวิตอะไรประมาณนั้นแหละนะครับผมมันก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆเพิ่มให้มานะครับผมอย่างเช่นนี่อ่ะเรามาดูตรงนี้ครับผมอุปกรณ์สีส้มครับมีแค่สองชิ้นมันก็จะแสดงแค่ผลแค่สองอย่างเห็นไหม สีแดงครับมีสองชิ้นก็แสดงแค่สองอย่างนะครับอืมแค่นี้เลยครับอุปกรณ์เข้าใจไม่ยากนะฮะแค่ไปเจาะลึกแค่ตรงนี้พอครับผมธาตุตรงนี้พอนะครับให้ใส่แค่ตรงธาตุก็พอนะครับซึ่งเกมนี้สามารถเปลี่ยนธาตุในการใส่ได้นะครับอย่างเช่นถ้าเราแบบโอ้โหไม่ชอบอ่ะไม่อยากให้มันเป็นไฟอ่ะอยากให้เป็นวายุอ่ะง่ายๆเลยครับผมเราสามารถกดเข้ามาเปลี่ยนธาตุได้นะครับที่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะฮะแล้วก็กดมาเปลี่ยนเลยครับ นี่ครับพอกดเข้ามาปั๊บนะครับเลือกตัวละครที่เราจะเปลี่ยนครับซานิมิแล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะเปลี่ยนและกดตรงนี้ครับผมมุมขวาตรงนี้ครับที่เป็นรูปไฟเห็นไหมกดเข้าไปเลยครับนี่ตรงนี้นะครับผมใช้หินจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นของสีแดงครับผมจะใช้สิบชิ้นนะฮะถ้าเป็นสีส้มนะครับผมก็ใช้อยู่ที่ห้าชิ้นนะครับผมมันก็จะลดหย่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมก็แนะนำว่าให้ใช้ตอนที่แบบคุ้มๆแล้วกันนะครับผมใช้อย่างประหยัดแล้วกันเพราะว่าตรงนี้หายากมากๆนะครับหาได้จากกิจกรรมทั่วไปนะครับผมแล้วก็รางวัลรายสัปดาห์นะผมที่จะมีแจกนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมแจกมาหนึ่งชิ้นนะครับผมตรงนี้เลยนะครับก็แนะนำว่าใช้อย่างแบบว่ามีสติแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันสำคัญมากๆเลยแล้วกันเนาะและผมบอกเลยนะครับว่าอุปกรณ์นะครับถ้าใส่ตรงสายเนี่ยจะช่วยผลมีผลได้เยอะมากๆนะครับผมก็แนะนำว่าควรใส่ให้ตรงสายนะครับผมแบบว่าให้ตรงกับตัวละครที่เราต้องการเล่นนะครับอย่างเช่นพายุเราก็ต้องใส่ให้ตรงพายุให้หมดนะครับอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมและต่อไปเรามาคุยเรื่องระบบการอัพดาวกันบ้างแล้วกันนะครับเกมนี้นะครับผมจะอัพดาวจากดาวส้มนะครับผมดาวเหลืองตรงนี้นะครับขึ้นเป็นดาวแดงได้ก็ต่อเมื่อเรานะครับผมมีอุปกรณ์เป็นสีแดงครับผมคืออุปกรณ์สีส้มลงไปเนี่ยไม่สามารถทำเป็นอุปกรณ์สีแดงได้นะครับผมคือต้องเป็นอุปกรณ์แดงเท่านั้นนะฮะแล้วอุปกรณ์แดงจะทำเป็นสีส้มได้ยังไงนะครับผมก็ไม่ยากนะผมเพียงแค่ทุกคนห้าดาวเหลืองปั๊บนะครับทุกคนก็ตีบวกปกติเลยครับนี่ครับกดอัพไปเลยครับแค่นี้แหละเราก็ได้ stack เพิ่มขึ้นมาแล้วพวก เอช พี พวกป้องกันอะไรพวกนี้นะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยและ status นะครับผมมันก็จะแยกกันไปอีกนะครับก็จะเป็นการที่อัพดาวกับอัพเวลครับผมซึ่งตรงนี้จะเป็นอัพดาวครับผมนี่ตรงนี้คือ stack อัพดาวครับแต่ฝั่งซ้ายสุดนะครับคือ stack อัพเวลนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถกดอัพเวลได้ครับผมนี่เลยนะครับก็จะมีให้อัพหมดเลยนะครับอย่างเช่นเราจะอัพเกาะตรงนี้ให้เป็นเลเวลร้อยนะครับเราก็ต้องใช้ตรงนี้ซึ่งตรงนี้สามารถฟาร์มได้จากไหนนะครับผมฟาร์มได้จากโหมดตรงนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับคือเอาหนึ่งหนึ่งไปสู้นั่นแหละโหมดหนึ่งหนึ่งนั่นแหละนะครับผมซึ่งจะรีสองวันหนึ่งครั้งนะครับผมก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผมยิ่งเล่นด่านไปไกลนะครับก็จะยิ่งได้หินมาอัปเกรดเลเวลให้ฮีโร่ของเราได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะ นี่ครับเราก็อัพไปเลยครับปึ๊บเห็นไหมขึ้น limit เป็นเลเวลร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับและตรงนี้ก็สามารถหาได้จากการที่เราตีพวกกีกี้อยู่แล้วนะครับอย่างต่อไปนะครับผมเรามาคุยเรื่องอุปกรณ์ยังอยู่นะฮะต่อไปนะครับก็คือการปลุกอาวุธครับผมซึ่งการปลุกอาวุธนะครับผมมันจะเป็นคำว่า ที หนึ่ง เห็นไหมทุกคนเห็นปะตรงนี้นะครับคือ ที หนึ่ง คือการปลุกอาวุธหนึ่งขั้นแล้วซึ่งการปลุกอาวุธดูตรงไหนครับผมนี่เลยนะครับนี่คือ status การปลุกอาวุธนะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับที่ผมติ๊กอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้คือ status นะครับซึ่งตัวอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ปลุกอาวุธเห็นไหมมันก็จะไม่มี status บอกนะครับเห็นไหมคือจะมีเฉพาะอุปกรณ์ที่เราบวกนะครับซึ่งการปลุกอาวุธทำยังไงนะครับผมก็ง่ายมากๆเลยนะครับกดเข้ามาตรงนี้ครับผมกดเข้าไปเลย ซึ่งตรงนี้สามารถหาจากไหนนะครับผมการประมูลนั่นแหละซึ่งการประมูลหนึ่งทุ่มนะครับผมจะมีให้ประมูลนะครับผมก็แนะนำว่าควรประมูลนะเพราะว่าตรงนี้ก็มีผลมากๆเลยนะครับสำหรับการปลุกอาวุธนะฮะโอเคนะครับผมประมาณนี้แหละเข้าใจไม่ยาก อย่างที่สองเลยก็คือการเพิ่มขั้นนะครับผมอัปเกรดขั้นสูงนะครับซึ่งการอัปเกรดขั้นสูงนะครับจะแตกต่างกับการปลุกอาวุธนะฮะนี่อัปเกรดขั้นสูงจะเป็นเลขหนึ่งตรงนี้นะครับเห็นไหม ตรงนี้เห็นไหมครับผม status ดูจากไหนครับผมกดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับตรงอันกลางนะครับกดเข้ามาเลย ซึ่งตรงนี้นะครับผมเลเวลหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปเลเวลสองนะครับจะเป็นของสีเงินนะครับผมนี่นะฮะหาได้จากกิจกรรมทั่วไปแหละนะครับถ้าพูดตรงๆเลยนะครับผมกับเติมเงินนะครับอันนี้จะหายากนิดนึงนะฮะ แต่พอเราจะเปลี่ยนจากเวลหนึ่งเป็นเวลสองนะครับผมเราจะใช้สีทองนะครับซึ่งสีทองนี้ก็สามารถเอาสีเงินไปแลกเป็นสีทองได้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็หายากแหละพูดตรงๆเลยนะครับถ้าเป็นสายฟรีนะครับ status พวกนี้นะครับผมมันจะเพิ่มเกี่ยวกับพวกไอ้นี่นะครับผมพลังโจมตีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็พลังป้องกันแล้วก็ เอช พี อะไรพวกนี้เป็นจิปาถะอยู่แล้วนะครับผมไม่มีอะไรมากมายเนาะแต่ตัวนี้ก็มีผลนะครับเพราะว่าพลังโจมตีที่มันบวกมามันเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมก็ดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนนะฮะนี่ก็จะเป็นระบบเกี่ยวกับอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการอัพเวลนะครับผมหรือว่าตรงสายนะครับอัพดาวนะครับการปลุกพลังนะครับผมหรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆนี่คือทั้งหมดแล้วนะครับผมอย่างที่บอกไปเลยครับเกมนี้นะครับไม่ limit เรื่องเซตอุปกรณ์ครับอุปกรณ์คือเซตเดียวเท่านั้นในเกมนะครับผมเออแค่นั้นเลยนะฮะซึ่งอุปกรณ์นะครับสามารถนะครับผมหาได้จากไหนพอมา end game นะครับผมก็สามารถหาได้จากแต้มของกิลนั่นแหละนะครับผมถ้าพูดตรงๆเลยนะครับผมส่วนใหญ่ผมก็หาได้จากแต้มเอากิลล้วนๆนะครับเอาหาไปไหนวะ โอเคตรงนี้แหละนี่ครับผมใช้ ห้าหมื่น แต้มกิลนะครับผมมาแลกนะครับส่วนตัวสำหรับผมก็แป๊บเดียวนะครับนี่เลยนะฮะก็จะมีทั้งอาวุธนะครับผมชุดเกราะนะครับผมเสื้อรองเท้าอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับผมเนี่ยกางเกงกางเกงนะครับมีให้หมดเลยสำหรับผมก็แนะนำว่ามาแลกเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับโอเคนะฮะ แต่แรกๆนะครับของส้มก็เล่นไปก่อนได้นะครับผมยังไงของแดงก็หายากอยู่แล้วเนาะต่อไประบบที่สองเกี่ยวกับตัวละครคือศิราครับผมศิราสำหรับผมนะครับอย่าเพิ่งไปจริงจังมากนะครับค่อยไปจริงจังตอนประมาณสีม่วงกับสีทองนะครับผมเออประมาณนี้แหละค่อยไปจริงจังนะครับเพราะว่าสีฟ้าเนี่ยมันยังไม่เก่งนะครับอืมซึ่งศิราก็สามารถหาได้จากแต้มกิวเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จิปาถะทั่วไปเลยนะครับเราสามารถให้ผมหลอมอุปกรณ์นะครับผมหลอมศิราได้ด้วยนะครับอย่างเช่นเอาสีเขียวห้าอันมาเป็นสีฟ้าหนึ่งอันนะครับแล้วก็สามารถเอาสีฟ้าห้าอันนะครับผมมาเป็นสีม่วงได้ครับผมเดี๋ยวทำให้ดูเลยละกันนะครับเห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับผมนี่คือการหลอมคร่าวๆแล้วกันนะฮะซึ่งพอกดเข้ามาในสีรานะครับผมเราจะขออ้างอิงจากสีทองที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เลยละกันนะฮะ มันจะมีอยู่ทั้งหมดสองแบบนะครับผมแบบแรกคือฟังก์ชันตายตัวนะครับผมซึ่งตายตัวก็คือตรงนี้เลยนะครับผมมุมบนสุดตรงนี้นะครับก็คือพลังโจมตีที่มันเพิ่มมานะครับ status พื้นฐานตรงนี้นะครับมันจะเปลี่ยนได้เหมือนกับไอ้ข้างล่างเลยนะครับเพียงแค่เรานะครับผมกดเปลี่ยนตรงนี้นะครับนี่มันจะมีให้นะครับถ้าเราไม่ถูกใจนะครับเราก็สามารถกดเปลี่ยนได้ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับผมอืม ซึ่งสำหรับผมนะครับไอ้ status ตรงนี้นะครับไม่ต้องไปสนใจมันมากเท่าไหร่พื้นฐานเนี่ยมาสนใจด้านล่างดีกว่านะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับอ่าซึ่งผมต้องขอบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าไอศิลาเนี่ยมันเล่นได้หลากหลายมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครโจมตีนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยละกันนะฮะแต่ถ้าผมจะแนะนำนะครับผมก็จะมีเจาะเกราะนะครับผมตี skill ได้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาส stun ฝ่ายตรงข้ามนะครับถ้าทำ damage แรงนะครับผมแล้วก็ความเสียหาย critical เพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้แหละนะครับผมที่ผมจะแนะนำเนาะต่อไปผมตัวแทงนะครับตัวแทงก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยละกันนะครับผมอันนี้มันก็ตายตัวอยู่แล้วนะครับเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมสะท้อน damage กลับไปอะไรพวกนี้แหละนะครับหรือว่าเป็นการ heal เลือดทุกๆ turn ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆเลยต่อไปครับผมเกี่ยวกับตัวละครสาย support นะครับก็อย่างเช่นการ heal เลือดแบบแรงขึ้นนะครับผมการมีโอกาสชุบชีวิตกลับมาเริ่มใหม่ได้นะครับหรือว่าเป็นการล้าง debuff ออกจากตัวของเราได้นะครับหรือว่าจะเป็นแบบว่าการตีฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ลด speed ฝ่ายตรงข้ามได้อะไรประมาณนั้นแหละนะครับมันก็แล้วแต่การประยุกต์ใช้ของแต่ละทีมละกันนะครับผมแล้วก็ความเร็วเนี่ยสำหรับผมนะครับมันใส่ได้ทุกสายเลยละกันนะครับผมไอความเร็วตรงนี้เนาะเก่งหมดเลยนะครับแล้วแต่ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นทีม speed นะครับผมแนะนำเลยว่าความเร็วเนี่ยใส่ได้ทุกตัวละครเนี่ยเก่งแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็คือระบบศิลานะครับที่ผมพูดถึงคร่าวๆประมาณนี้แหละนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของที่ผมใช้งานอยู่นะครับผมดูเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยละกันนี่คือตัว support นะครับอ่าอันนี้จะเป็นตัว damage นะครับที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับผมอืมประมาณนี้เลยนะครับโอเคแต่ตรงนี้นะครับผมมันก็จะไปอ้างอิงกับต่อไประบบต่อไปที่เราจะสื่อด้วยนะครับก็คือระบบนี้เลยระบบสมุด skill นะครับผมซึ่งระบบสมุด skill นะครับมันก็คล้ายๆกับศิลานั่นแหละนะครับถ้าพูดตรงๆเลยนะครับพวก skill ต่างๆเนี่ยเหมือนเด๊ะๆเลยนะครับผมอืมก็ให้ทุกคนกอคลิปกลับไปนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยใส่ของอะไรนะครับผมแล้วก็มาใส่ปกติเลยครับอืมอย่างเช่นตัว damage นะครับเนี่ยเห็นไหมผมใส่อยู่เนี่ยก็คือตีแล้วก็มีโอกาส stun ฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองนะครับผม มีโอกาสตีแล้วก็ใช้ skill ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เจาะเกราะนะครับนี่ก็จะเป็น skill คร่าวๆของผมอย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นความเร็วนะครับผมแล้วก็โอกาส heal ตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมในแต่ละ turn นะครับแล้วก็ล้าง debuff อะไรพวกนี้แหละนะครับที่ผมใส่อยู่นะครับตอนนี้เนาะเริ่ม turn มา heal เลือดอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นของคร่าวๆที่ผมใช้งานอยู่นะครับซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวผมอาจจะเจาะลึกแล้วก็ทำเป็นรูปมาแปะให้ทุกคนเลยละกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันใส่อะไรนะครับผมแต่นี้ขออนุญาตบอกคร่าวๆไปก่อนละกันนะครับว่าแต่ละตัวมันเล่นแนวไหนละกันนะฮะอืมต่อไปนะครับเรามาพูดถึงอย่างที่สองกันบ้างละกันนะครับผมก็จะเป็น อาวุธของตัวละครหลักของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งอาวุธตัวละครหลักก็คือตรงนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะจ๊ะ ซึ่งตัวนี้เราสามารถนะครับผมใช้น้ำยาม่วงๆตัวนี้นะครับผมอัปเกรดได้นะครับซึ่งมันก็จะเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราอัปเกรดถึงเลเวลสิบปั๊บนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นของทองนะครับและพอเปลี่ยนเป็นของทองปั๊บนะครับก็จะใช้น้ำยาเป็นสีทองนั่นเองนะฮะซึ่งน้ำยาหาได้จากเกมปะทะอยู่แล้วทั่วไปนะครับผมสำหรับแต้มเอาไปแลกนะฮะอืม และตรงนี้มันจะเพิ่ม status พวก skill ต่างๆนะครับผมแล้วก็ skill เล็กๆน้อยๆให้กับเรานะครับแต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมสำหรับผมนะครับมีแน่นอนนะครับ skill นี่เพิ่มได้เยอะมากๆและรวมถึงนะครับเพิ่ม stat รองด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพลังชีวิตหรือพลังโจมตีนะครับเขาก็เพิ่มให้หมดเลยนะครับเลยผมแนะนำว่าระบบนี้นะครับก็ไม่ควรห้ามพลาดเหมือนกันนะครับผมอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นระบบที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานมานี้แหละนะครับก็เป็นระบบติดตัวตัวละครของเรานะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าไอ้ตรงนี้นะครับผมหาได้ยังไงนะครับอันนี้จะหามาได้จากการที่เราประมูลกิลนะครับผมทุกๆหนึ่งทุ่มนะฮะซึ่งสำหรับผมขอแนะนำสำหรับสายฟรีหรือว่าคนเพิ่งเล่นละกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่คุ้มที่สุดนะครับที่จะเล่นนะครับผมก็น่าจะเป็นนี่เลยครับผมกังหันลมนะครับกังหันลมนะครับจะเป็นสิ่งของที่ประมูลได้ง่ายที่สุดนะครับเพราะว่ามันใช้เพชรน้อยนะฮะเออผมแนะนำเลยอันนี้คุ้มแน่นอนครับผมและผมบอกเลยนะครับว่ามันเพิ่มพลังได้เยอะมากๆแล้วก็ช่วยทีมได้เยอะมากๆนะครับเราก็สามารถเก็บดาวได้ด้วยนะครับเห็นไหมเพิ่มพลังได้เยอะมากๆนะครับผมซึ่งกังหันลมนะครับมันก็จะเป็นเหมาะสำหรับพวกเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ละกันนะครับเพราะว่ามันจะใช้เพชรน้อยนั่นแหละนะครับผมก็เลยจะอวยพวกนี้มากกว่านะครับซึ่งกังหันลมนะครับจะเหมาะกับตัวละครสายแบบว่าวารีนะครับผมอืม อย่างต่อไปนะครับพวกกีตาร์นะครับผมกีตาร์ที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับก็จะใส่เป็นตัวแทงนะครับมันเรียกว่าอะไรวะผมเรียกกีตาร์ไปแล้วเออนี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรนะครับอันนี้จะใส่ตัว sup ตัวแทงนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับผมไม่รู้นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันต้องใส่อะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูเลยละกันนะครับเพราะว่าผมยังมีของไม่ครบเนาะโอเคเริ่มที่อสูรนะครับผมนี่เลยนะครับจะใส่ตรงนี้นะครับอย่างต่อไปนะครับผมตัวแทงนะครับต้องใส่เป็นกีตาร์อยู่แล้วนะครับผมเป็นปกติตัว damage นะครับผมนี่นะครับผมมันจะใช้อยู่หลายแบบมากๆนะครับผมแล้วแต่ตัวละครที่เราจะใช้งานละกันแต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะลึกที่หลังละกันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปยาวแน่นอนนะครับอ่าต่อไปครับผมก็จะเป็นอันนี้ใส่ support นะครับใส่ support ผมก็แนะนำอันนี้ครับคุ้มแน่นอนนะครับผมสำหรับไอ้ใบพัดตรงนี้นะครับคุ้มแน่นอนนะฮะอืม และอย่างสุดท้ายนะครับก็กังหันแน่นอนครับกังหันนี่เป็นของที่หาง่ายที่สุดนะครับแล้วก็เหมาะที่สุดนะครับใช้งานจริงได้แน่นอนผมบอกเลยนะครับแล้วก็ใช้ได้หลากหลายมากๆนะครับเห็นไหมกังหันจะนิยมเล่นกันมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับผม support ก็จะเป็นพวกใบพัดนะครับผมและตัวแทงนะครับก็จะเป็นพินนั่นเองนะจ๊ะ ตัว damage ของเราเนี่ยผมก็จะใส่พวกนี้นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรหอกหรือเปล่าโอเคนะครับและต่อไปครับผมซานิมิก็จะใส่เป็นตรงนี้ครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องไปเจาะลึกกันอีกทีนึงแน่นอนนะครับผมสำหรับระบบใหม่ที่มันเข้ามานะครับผมสำหรับอาวุธเนาะเพราะว่ามันมีหลากหลายมากๆเลยนะครับอย่างเช่นอันนี้ยังไม่พูดถึงเลยอันนี้ก็จะใส่ตัว support ก็ได้เหมือนกันนะครับผมเออประมาณนี้แหละซึ่ง status เนี่ยผมไม่ต้องเจาะลึกอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าอย่างเช่นอันเนี้ยมันก็จะแบบว่าเพิ่มต้านทานอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับผมเห็นไหมมันจะมีเพิ่มต้านทานลดความเสียหายอะไรพวกเนี้ยคือมันจิปาถะเยอะมากๆครับผมเกมนี้นะครับไม่รู้จะบบอะไรเยอะขนาดนั้นอ่ะทุกคนคือแบบมาตึมไปหมดนะฮะโอเคต่อไปครับผมเรามาพูดเรื่อง rune กันบ้างเรื่อง rune ก็ไม่มีอะไรแหละเรากด auto ได้เลยครับเพราะว่าของสีส้มดีสุดแล้วครับผม <laughs> สำหรับมือใหม่นะครับผมสีม่วงสีส้มนี่ดีสุดอยู่แล้วนะครับเออก็แค่อัปเกรดไปปกติเลยนะครับเห็นไหมเลเวลพลังงานก็ขึ้นมาแล้วนะครับไม่มีอะไรมากมายต่อไปก็คือระบบ costume ครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะโอเคก็เพิ่ม status หลักๆพวกพลังโจมตีพลังป้องกัน เอช พี อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับต่อไปฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องดาวรุ้งนะครับผมตรงนี้อาจจะยังไม่ถึงกันแหละเดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้างละกันนะครับแต่นี่ขออนุญาตคร่าวๆมานี้ละกันนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอหน้าๆนะครับผมผมอาจจะมาเจาะลึกเรื่องอุปกรณ์อันนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นพวกการทำรูปนะครับผมเกี่ยวกับศิลาแล้วก็สมุดตัวละครนะครับว่าใส่ตัวไหนดีนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับผมอยากจะเห็นคลิปแบบนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้หน่อยละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะอยากดูคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนะครับผมมาเจาะประมาณนี้ละกันนะครับผมเกี่ยวกับพวก status พื้นฐานแล้วก็สายแต่ละสายเป็นยังไงอะไรพวกนี้แหละนะครับผมมาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอนี้มีเพียงนี้แหละบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.